เอาแชมพูมาล้างหน้ารักษาสิว แล้วพี่เป็นแนะนำให้ใครใช้แชมพูรักษาสิว พวกโดยเฉพาะสิวผดอะไรเงี้ย น้องๆหลายๆคนมักจะไม่สบายใจนะคะ บางคนถึงขั้นไปถามคุณหมอคนอื่นว่ามันทำได้จริงๆหรอ บางคนก็กังวลมากๆเลยค่ะว่ามันจะมีอันตรายอะไรไหมคะ ใช้ได้นานไหมคะ ไปฟังคุณหมอผิวหนังบอกกันค่ะ
You guys keep asking me for recommendations for fungal acne safe skincare.
คนแรกคุณหมอเดรนะคะ คนนี้เป็น board dermatologist นะก็คือเป็น board American board เลยนะ เป็นคุณหมอผิวหนังนะ
You just lather the shampoo to the affected area, leave the lather on the skin for roughly 5 minutes and then rinse it off. It can
คุณหมอบอกเลยนะคะว่ามีคนถามมาเยอะมากๆเลยว่าเราเป็นสิวที่เป็นสิวผดสิว fungal acne หรือว่าสิวยีสต์อะค่ะ สิวที่มันเป็นผดคันๆทั้งหลายเนี่ยมันจะรักษายังไงได้บ้าง คุณหมอตอบเลยว่าสิ่งที่รักษาได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับทุกคนนะคะเวลาที่เป็นสิวยีสต์ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือการใช้แชมพูที่มีผลขจัดรังแคได้พวกแชมพูยาอะไรพวกนี้ค่ะ คุณหมอให้คนไข้ฟอกไว้ 5 นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะ ทีนี้เชื่อหรือยังว่ามันใช้ได้
Here we go again with fungal acne. I'm a 39-year-old board-certified dermatologist.
ส่วนคุณหมอผิวหนังอีกคนนะคนนี้ไปชอบมากๆเลยคุณหมอไอดริสนะคะ นอกเรื่องก่อนคือคุณหมอแต่งหน้าสวยมากทุกคลิปเลย หยุดดูหน้าคุณหมอไม่ได้เลย แต่งหน้าเก่งมาก
Has ketoconazole at 1% in it. It's great for people with dandruff. It's great for people with fungal acne. All you got to do is apply it to your face, let it sit for 5 minutes, then wash it off. And
คุณหมอไอริสบอกเหมือนคุณหมอเดรเลยค่ะ ว่าการรักษาสิวยีสต์มันไม่ได้ยากเลยนะ การรักษาสิวผดคันๆทั้งหลายนะ แค่ใช้แชมพูยาที่มีส่วนผสมที่จะฆ่าเชื้อราเชื้อยีสต์ได้ พวกนี้เอาทาที่หน้าฟอกไว้ที่หน้า 5 นาทีค่ะ ทิ้งไว้แค่ 5 นาทีแล้วก็ล้างออก สิวยีสต์ก็จะหายไปเร็วมากๆเลย
Let's talk about fungal acne. But if there's one thing to try over the counter, it's Nizoral shampoo.
ส่วนอีกคนค่ะคุณหมอสกอตคนนี้ก็เป็นคุณหมอผิวหนังเหมือนกันนะ คุณหมอสกอตก็พูดตรงกันเลยค่ะว่าการรักษาสิวยีสต์ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ แค่ลองใช้แชมพูยาสามารถหาซื้อได้ตามร้านยาทั่วไป เท่านี้ก็จะดีขึ้นมากๆแล้วล่ะ
For this next one, you're really gonna have to trust me. This is actually a shampoo for dandruff and hair loss. And yes, I'm telling you to put this on your face.
คนสุดท้ายนะคะ คนนี้ไม่ใช่คุณหมอด้วยซ้ำเป็นแค่บล็อกเกอร์ธรรมดาทั่วไป แต่เชื่อเปล่าว่าในต่างประเทศเขารู้กันหมดนะคะ ต่อให้เป็นคนธรรมดาเขาก็รู้นะว่าเวลาใครเป็นสิวผด สิวที่มันไม่ใช่สิวจริงๆอ่ะ สิวยีสต์สิวผดพวกเนี้ยมันรักษาได้ง่าย ๆ ด้วยการใช้แชมพูขจัดรังแคที่เป็นแชมพูยา
Put it on for 5 to 10 minutes every other day and you'll really see a difference.
ทุกคนพูดตรงกันนะคะว่าฟอกไว้แค่ 5 นาทีแล้วก็ล้างออกทำได้ง่ายๆ หาซื้อได้ตามร้านยาใกล้บ้านค่ะ